สวัสดีครับอยู่ทงอยู่ทาคือเก่า เก็บหอยปัง ใส่มึงดู ว่า นายพราน ตามล่าหอย ตัวดำๆข้างหน้าพุ่นเดี๋ยว ใส่มึงดูหน่วยหอยดู เออผู้ดี
โอ้โห โอ้รีปลา
โอ้ยื้อไปหัว นั่นละ
โอ้
ยื้อไปอีกยื้อไปอีก เออ
ได้อยู่
อันผู้นั้นกับนายพรานคือกัน ตก ปลาจน เอ็นฟุยไปแล้ว อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับ บรรยากาศ หาเก็บหอยกับบ่าวทิว
โอ้หลายแล้ว
ได้ปะ หน่วยบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
อืมนี่ออกแล้ว
อืม ร้อยองค์ลงเรียงอยู่ แต่เขาไปใต้ยามคืนได้หลายหลายเด้
อืม
มันขึ้นติยามคืนน่ะ
แม่น โอ้
เอาละลูกพี่ปลาบ่สวบเจ้าก็สิไปกุมตีนะเว้ย
โอ้หอยจูบเลย ไปไหนต่อ
ว่าตรงไปเลย
โอ้
อยากหากินแบบบ้านๆ ไปเบิดแล้วล่ะพอแล้ว เอาหม้อแล้วครับ น้ำจิ้ม หอย ทนายพาน ตรงไหนตรงนาคือเก่า ต้มเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบที่
ไป
อืม
เปิดบอก
มากินต้มหอยน้ำกัน
กินแล้วยิ้มด้วยดีเลย
เออเบิ่งโทรศัพท์คือเด็กน้อยแล้วเว้ย
มาแล้วผมภูมิบ้านกลางครับ
อืม
เดี๋ยวชิมเลย
เอากินโซ่ดู
เจ๊ตาเบ้อ
กินหินแรงถอยกินหอยแรงดีครับ
โอ้โหเจ๊ตาเบ้อ
อื้อหือ เนื้ออย่างตึงครับ อร่อยมาก
เอาคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม